หนี้นอกระบบเกิดจากหนี้ในระบบที่ไม่เป็นธรรมในสังคมมันน้องๆเนี่ยครับจบมหาวิทยาลัยปุ๊บเนี่ยถ้าไม่มีหนี้ไม่ไม่มีหลักทรัพย์อะไรเนี่ย
ครับ
มีนวัตกรรมดีๆจะไปเสนอกับแบงค์แบงค์ไม่รับครับคนรุ่นใหม่จะมีโอกาสเกิดน้อยคนที่ไม่มีทุนทรัพย์ไม่มีพื้นฐานที่เข้มแข็งไม่มีโอกาสเติบโตเขาก็ต้องไปหาหนี้นอกระบบคนชาวบ้านทั่วไปไม่มีโอกาส
ครับ
ผมถามว่าแม่ค้าส้มตำที่ไหนจะเข้าไปกู้แบงค์ปัญหาผู้มีอิทธิพลในปัจจุบันเนี่ยผมว่าเหลือน้อยนะครับมีแต่พวกเดือดร้อนรำคาญแล้วก็ปัญหาที่สำคัญของประเทศตอนนี้ก็คือหนี้นอกระบบกับยาเสพติด
เหลือน้อยแล้วนะ ยาเสพติดด้วย
นะครับ
อ๋อ
คือคนที่เป็นหนี้เนี่ยผมก็จะบอกอย่างผมเนี่ยผมเป็นหนี้ผมหมดหนี้เพราะอะไร
ครับ ครับ
ผมหมดหนี้ผมก็จะบอกทุกคนเลยว่าให้หยุดสร้างหนี้
อา
สิ่งแรกก็สำคัญคือต้องหยุดสร้างหนี้แล้วค่อยๆใช้หนี้
ครับ
ผมเป็นหนี้อยู่ตอนนั้นผมก็บอกแบงค์แล้วว่าผมไม่ส่งแล้วนะ ผมจะมาตัดตอนสิ้นปีเท่านี้เท่านี้นะ
ครับ
โดยการที่พยายามเก็บเงินแล้วก็ค่อยๆใช้ไปทีละลายทีละลาย
ครับ
คือปัญหาคืออย่างนี้ครับ ปัญหาสังคมไทยเราที่ยังมีปัญหาคือกู้หนี้มาใช้หนี้ไม่มีทางหมดหนี้ นะครับวันนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยก็ใช้ระบบกู้หนี้มาใช้หนี้ไปเรื่อยนะครับมันก็เลยเกิดปัญหาแล้วก็ยิ่งไปเจอกับระบบดอกเบี้ย
ครับ โอ้โฮ นี่หน้ามืด
แล้วเราต้องต้องคิดอยู่อีกอย่างนะครับว่าไม่ใช่เขามีโอกาสหนี้นอกระบบเกิดจากหนี้ในระบบที่ไม่เป็นธรรมในสังคม
หนี้นอกระบบ เกิดจากหนี้ในระบบที่ไม่เป็นธรรม
ครับเกิดจากหนี้ในระบบวันนี้เนี่ย หนี้ ผมถามว่าน้องๆเนี่ยครับจบมหาวิทยาลัยปุ๊บเนี่ยถ้าไม่มีหนี้ไม่ไม่มีหลักทรัพย์อะไรเนี่ย
ครับ
มีนวัตกรรมดีๆจะไปเสนอกับแบงค์แบงค์ไม่รับครับ
อืม
ถูกไหมครับแบงค์ไม่รับแบงค์เอาหลักทรัพย์เป็นตัวตั้งไม่ได้วิเคราะห์โครงการ
ครับ
ไม่ได้วิเคราะห์โครงการคนรุ่นใหม่จะมีโอกาสเกิดน้อยคนที่ไม่มีทุนทรัพย์ไม่มีพื้นฐานที่เข้มแข็งไม่มีโอกาสเติบโตเขาก็ต้องไปหาหนี้นอกระบบ
ครับ
แต่ถ้าแบงค์ใช้วิธีการวิเคราะห์โครงการว่าโครงการนี้ดีนะที่เขาจะทำเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆกับคนรุ่นใหม่
ครับ
คนที่จะทำมาหากินแต่แบงค์ดูดูจากอะไรครับ ดูจากหลักทรัพย์เป็นตัวตั้ง
เฮ้ย คุณมีเท่าไร ในบัญชีคุณมีเท่าไรอา
อ่าใช่แล้วก็บอกว่าอ้างว่าถึงจะเจ๊งก็ไม่เป็นไรแต่สำรองหนี้ไว้แล้วประกันหนี้ศูนย์ไว้
ครับ
ซึ่งเป็นการผมถือว่าเอาเปรียบนะครับแล้วส่วนต่างของดอกเบี้ยกับดอก ดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้นั้นแกปมันห่างกันบ้างในสังคมไทย
อ้อ ครับ
นะครับแล้วแต่เวลาแบงก์ก็เหมือนปล่อยกู้นอกระบบครับเวลากู้ก็มี เอ็ม อาร์ อาร์ บวกมีอะไรบวกหลายอย่างนะ
อา
มีค่าธรรมเนียม ทำให้คนชาวบ้านทั่วไปไม่มีโอกาส
ครับ
ผมถามว่าแม่ค้าส้มตำที่ไหนจะเข้าไปกู้แบงก์
เออ
ใช่ไหมครับ
เขาก็เลยต้องไปใช้นอกระบบ
เขาก็ต้องไปใช้นอกระบบ
อ๋อ
การไปใช้นอกระบบเขาก็ถูกเอาเปรียบนะครับผมถูกเอาเปรียบเพราะว่าคนที่มากู้นอกระบบเนี่ย
ครับ
เขาก็ถือว่าเขา ให้กู้โดยที่ไม่มีหลักทรัพย์
อ่า
ถูกไหมฮะเขา
แต่ไปเอากับดอกเบี้ยแทน
อ่าเอาเขาไม่ได้ใช้เขาไม่มีอะไรค้ำเขาก็ใช้วิธีการเก็บรายวันเอานะครับใช้ใช้ดอกสูงๆเพื่อประกันความเสี่ยงนะครับอันนี้มันผมบอกได้ว่าหนี้นอกระบบเกิดจากหนี้ในระบบที่ไม่เป็นธรรม
อ่า อ่า ครับ แสดงว่ามันต้องแก้สองทางเอาเอาปมแรกที่คุณชาดาบอกก่อนคือมันต้องไปแก้ในตัวระบบของมันด้วยอันนี้ต้องต้องต้องบูรณาการร่วมกันในการ
ถูกต้องครับ
คุยกับแบงค์ด้วยว่าต้องอย่างน้อยๆเนี่ยเปิดช่องให้ชาวบ้านเข้าไปมีโอกาสได้บ้างจะได้ไม่ต้องไปนอกระบบกับอีกช่องหนึ่งที่ต้องไปแก้คือต้องไปคุยกับบรรดา เจ้าหนี้นอกระบบทั้งหลายหรือเปล่าว่าอย่าไปโหดกับชาวบ้านเยอะหรือจริงๆมันมัน two way คือชาวบ้านด้วยเจ้าหนี้ด้วย
คือคืออย่างนี้นะครับอย่างที่เราดำเนินการอยู่ตอนนี้
เออ
ที่มาแจ้งเนี่ยนะครับก็แสนกว่ารายนะครับเราเราก็ทำไปไปไปจำนวนมาก
แสนกว่าราย ครับ
คือถ้ากรณีที่สมมติกู้มาห้าหมื่น
อ่า
แล้วส่งไปแล้วแสนห้าสองแสนนี่เราไม่เอาแล้ว เราไม่ให้ส่งแล้วพอแล้วจบ
ครับ
นะครับต้องต้องจบแล้วนะครับผมแล้วก็ จบโดยที่ว่าคุณต้องต้องยกหนี้กันแล้วเพราะว่ามันส่งดอกไปมากมายเหลือเกินนะครับมันไม่ไหวแล้วครับสามเท่าสี่เท่านะมันมากกว่าต้นแล้วนะครับผม
มากกว่าต้นแล้ว เออ
อันนี้เราเราก็ต้องดำเนินการโดยเด็ดขาดถ้าไม่ยอมเราก็ดำเนินคดี นะครับใช้การวิธีการดำเนินคดีเพราะถือว่าผิดกฎหมายอยู่แล้วเพราะเรานี่เรามารอมชอมนะครับแต่ถ้ามากรณีที่อย่างเพิ่งกู้เมื่อวานนี้
อ่า ครับ
สองหมื่น บาทแล้วก็อันนี้โอเคเราเราก็จะใช้ระบบวิธีการที่ ค่อยๆผ่อนแล้วก็ให้ดอกเบี้ยอยู่ในอัตราที่พอรับกันได้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ